สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับพามาชมรถยนต์ก็ต้องบอกว่าผมแนะนำมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับเป็นตัวหน้าใหม่นะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัว Minor Change Model Change ใหม่ของทาง Mitsubishi นะครับคันก่อนผมรีวิวไปไม่หมื่นสามพันโลนะครับวันนี้ผมมาเจออีกคันหนึ่งไม่รีวิวไม่ได้นะครับผมก็เลยรีบไปเอามาให้ดูเลยนะฮะผมเป็นตัวเดียวกันแหละกับโฉมตัวคันดำเนาะแต่วันนี้นะครับผมพามาชมกับตัวอ่ะให้ดูเลย นะครับ Mitsubishi Triton นะครับผมตัวนี้เป็น Mega Cab ตัวใหม่นะครับ GT นะครับ สองจุดสี่ นะครับผมก็นะครับในเรื่องของหน้าตาความหล่อก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้หล่ออยู่แล้วนะครับ แล้วใครที่มองหาสีนี้อยู่ก็ต้องบอกว่าสียอดนิยม สีขายง่าย สีดูแลง่าย ก็หลายๆคนนะครับถามเข้ามาว่ามีสีบรอนซ์เงิน หรือว่าสีเทาเมทัลลิกตัวนี้ไหมนะครับวันนี้มีมาให้ชมแล้วนะครับ และพิเศษสุดคันนี้ไมล์น้อยมากน้อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูให้ดูรอบคันกันหน่อยนะครับอ่าเนี่ยก็ผมไม่ให้ดูเยอะก็ได้ดูดูแบบเร็วๆก็ได้ออยเพราะว่ามันใหม่มากยังไม่มีรอยอะไรเลยนะครับแม็กไลเนอร์ไม่มีการบรรทุกนะฮะให้ดูก่อนนะครับอ่าให้ดูรอบคันก่อนครับออยครับยางใหม่ก็แน่นอนครับรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ประมาณเดือนมีนานะนะครับรถมีนาปี สิบเก้า ก็ปีนิดๆแล้วกันนะครับก็ถือว่าใหม่มากนะครับผมนี่ไหมครับการออกแบบของทาง Mitsubishi นะครับไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับผมมีสัญลักษณ์ตรงนี้ MIVEC Clean Diesel นะครับแล้วก็การออกแบบตรงนี้อีกแล้วครับบอย <laughs> พูดทุกคลิปเลยเจอทุกคลิปแล้วก็พูดทุกคลิปนะครับไฟท้ายสวยอยู่แล้วนะครับผมมือเปิดนะครับมี built-in กล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมแต่มือเปิดอันเล็กๆประมาณนี้นะครับไอ้ฝาท้ายเขาไม่หนักมากนะเบาอยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่าดูใหญ่ครับดูใหญ่แล้วก็ดูมีนู่นนั่นนี่เพิ่มเติมแต่มันดูมันดูหนักแต่มันไม่หนัก <laughs> งงไหมไม่งงนะครับก็นะครับปิด ง่ายๆนะครับผมก็ดูฝาท้ายของเขาดูหล่อแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามฝังไว้ตรงนี้เลยนะครับก็ทำให้ดูด้านหลังมีมิติมากขึ้นนะครับผมโอเคกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับก็ดูเป็น Transformer มากขึ้นไหม <laughs> มีเหลี่ยมมีลายมากขึ้นนะฮะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยผมชอบชอบทุกทุกคันนั่นแหละแต่ผมไม่ได้พูดผมพูดในเรื่องของว่ามันมีกรอบดำอยู่ข้างในเห็นไหมครับมันจะมีตัดเล่นเงาอยู่ในโคมเดียวคือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น รุ่นอื่นหรือยี่ห้ออื่นก็แล้วแต่นะครับผมถึงจะทำลวดลายอะไรก็แล้วแต่จะไม่ค่อยให้รายละเอียดในส่วนของมีลายแถบนั่นนู่นนี่มีโครเมียมฝังด้านในอะไรเงี้ยไม่ค่อยเยอะแต่สำหรับไทรทันตัวนี้นะครับผมมีให้มาดูแล้วมันดูหล่อแล้วก็ดูดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้นประมาณนี้ดีกว่าเนาะนะครับไทรทันพลัสด้านหลังนะครับโอเคนะครับผมอันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้ต้องไปแกะออกนะครับ <laughs> ที อาร์ ดี มาจากไหนเนี่ย <laughs> นะครับผมเออให้ดูรอบคันนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีกล้อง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 นะครับรอบคัน Bird Eye View เช่นกันเลยนะครับ นะ มาดูด้านหน้าเออชอบด้านหน้าของสีนี้นะเพราะว่านะครับถ้าเป็นสีดำใช่ไหมครับสีดำมันก็จะตัดกับเงินเงาตรงนี้เงานะครับเทาอ่าตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นสีคล้ายๆสีบอลตัดดำเนาะแต่ตัวนี้มันเป็นสีเหมือนว่าเป็นชิ้นเดียวกันนะครับดูแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นการอ่าเขาเรียกว่ากลมกลืนของกันชนหน้าตรงนี้ไอ้กระจังหน้าตัวนี้กับสีด้วยรถคือมันเหมือนอันเดียวกันไปเลยมันเลยดูแบบกลมกลืนนะฮะดูดูแล้วหล่อไปอีกแบบแล้วกันนะครับโอเคพาไปดูภายในดีกว่าครับบอยครับวันนี้พิเศษอีกเช่นเคยนะครับมีรถอะไรใหม่ๆสวยๆของผมชอบเอามาให้ดูก่อนก่อนยังไม่ได้ล้างเลยนะ จักมันหยังฝ่าวขนาดเด้ ย่านเข้าขายก่อน ย่านเข้าขายก่อนโอ้ยคนอีสานเด้ นะครับพี่น้องเข้าเบิ้งอยู่นี่กับคนอีสานหลายแล้วกันนะนะครับ <laughs> ให้ดูภายในนะครับนี่เบาะหลังเบาะหลังเห็นไหมครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเออยังไม่ได้แกะเลยหัวเบาะหัวเบาะหัวเบาะฝั่งนู้นยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังหุ้มอยู่แผ่นกันความร้อนตรงนี้นะครับไอ้แผ่นแผ่นบังแดดบังแดดนะครับกันความร้อนอะไรไงวะบังแดดที่บังแดดแล้วกันนะครับไม่ได้แกะเหมือนกันนะครับผมเบาะหนังนะครับนี่ของมิตซูก็ทำมาได้สวยงามเช่นเคยนะครับสำหรับ Mitsubishi หล่อมาตั้งแต่พวงมาลัยนะครับเพราะพวงมาลัยเขาทรงเดียวกันกับ Mitsubishi Pajero Sport ดังนั้นแล้วนะครับขับในคันนี้ก็เหมือนกันเลยครับเพราะมีแอร์ดิจิตอลมีจออะไรให้ครบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งหน่อยนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับผมขัดใจอยู่อย่างเดียวนะครับกุญแจทำไมทำเหมือนมิลาถึงเลย <laughs> แค่นั้นแหละที่ผมแต่ว่าอย่างอื่นโอเคนะครับอ่าแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องนะสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าโอเคนะครับ โอเคเป็น push start เนาะอ่าโอเค อืมนะให้ดูเลขไมล์กันหน่อยครับผม โอ้หมอลำพร้อมปะเนี่ย
เจ็บจำใดคือสิลาบสิจือแต่ทั้งใจคิดทอดเขาซุมือห่วงทอนอยู่บ่เศร้าปากกะเว้าว่าบ่คิดตั้งหลาย
อ้าวเหรอจิลิกัน <laughs> น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง โอ้ยคนอีสานเนาะมักหมอลำเพียงเดียวนะนะครับ
โอเคเลขไม่ต่อ
ให้ดูเลขไมล์กันหน่อยเลขไมล์น้อยน้อยนะก็เลยเกิดเลยมวลไม่หน่อยหนึ่งไอ้ไม่ใช่ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนะครับผม ห้าพัน กิโลรถ ห้าพัน กิโลเป็นมือสองซะแล้วนะครับ อ่าเห็นไฟกระพริบเขียวๆตรงนั้นไหมครับผมนะฮะอ่าหลายๆท่านอาจจะมองเห็นแล้วก็สะดุดตานิดนึงเพราะว่าเขากระพริบอยู่นะครับนั่นคือ auto stop นะครับผมของทาง Mitsubishi นะครับทำเหมือนกับรุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆอย่าง Pajero Sport หรือว่าอย่าง Fortuner หรือว่าอย่าง รถเล็กก็มีนะ Almera <laughs> นะครับ auto stop นะครับก็คือเวลาจอดที่ไฟแดงนะครับหรือว่าจอดพักรถอะไรก็แล้วแต่นะครับจอดสักครู่หนึ่งนะครับเครื่องยนต์นะครับจะดับเองแต่ว่าระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงต่างๆยังคงทำงานปกตินะครับแล้วเวลาที่เรายกเราเหยียบคลัตช์แล้วก็ยกเบรกออกจากจากแป้นเบรกมาเหยียบคันเร่งนะครับผมคือจะเตรียมตัวจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เครื่องยนต์จะสตาร์ทติดเองนั่นหมายถึงว่าบางคนเองนะครับก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนรถดับนะครับอาจจะตกใจอะไรอย่างนี้นะฮะเราสามารถที่จะปิดได้นะครับมีปุ่มปิดอยู่ตรงนี้นะครับผม เนี่ย สามารถที่ปิดได้นะครับผมก็จะขึ้นเป็น auto off ไปนะครับผมก็ปิดเปิดได้นะครับผมโอเคนะครับเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับผมสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab คันนี้นะครับเนี่ยคันเกียร์สวยนะคือคันเกียร์เขาทำแบบกระชับมือดีนะ มันไม่สูงมากอะนะฮะโอเคแล้วก็มีในเรื่องของปรับไฟหน้าสูงต่ำมี ยู เอส ซี นะครับผมมีปรับกระจกมองข้างไอ้ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าภาพกระจกมองข้างไฟฟ้าเดี๋ยวนะมันมีกล้องเดี๋ยว ดูก่อน Bird Eye View มันกดตรงไหนอ่ะอ๋อกดตรงนี้
พวงมาลัย
นี่เออลืมไปมันควบคุมที่ตรงนี้ดีดูหลายรุ่นไปหน่อย <laughs> จำไม่ได้
เมื่อกี้ดู
เออนี่นี่เมื่อกี้เราไปดูเทียนามาใช่ไหม
ดูเชียนะ
เออนี่ครับอ่าเดี๋ยวนะอ่าเป็น Bird Eye View นะครับกล้องรอบคันนะครับแล้วก็กดอีกทีนึงก็จะเป็นกล้องด้านข้างนะครับเวลาเราจอดชิดฟุตบาทไหมอะไรยังไงเขาจะขึ้นให้ดูเนาะนะครับมีความสะดวกสบายสำหรับผู้หญิงขับหรือแม้แต่ผู้ชายบางที รถมันสูงนะครับบางทีมีตัวนี้ไว้จะดีมากๆเลยนะครับผมมีประโยชน์ในการใช้งานพอสมควรโอเคไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับตรงไหนล่ะอ๋ออยู่ด้านข้างลืมไป นะครับโอเค ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ไปดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ที่ต้องบอกว่า ก็เป็นบล็อกที่มีความประหยัดน้ำมันเป็น clean diesel ของทาง Mitsubishi นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผม วี จี Turbo โอ้โห ก็ไม่แค่ ห้าพัน นะเนาะนะฮะก็คงไม่มีอะไรไม่มีอะไรเก่าเลยแล้วกัน อ่ะให้ดูหัวน็อตไปเลยดูหัวน็อตดูจุดเม็ดอาร์คต่างๆของตัวรถนะครับผมไม่มีขยับลูกค้าถามผมทำไมถึงขายนะครับนี่ฮะทำไมถึงขายมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่านะครับผมก็ต้องบอกว่านะฮะรถพวกนี้นะครับเป็นรถที่ ใช้ไม่ได้ใช้นานเลยนะครับเปลี่ยนคันหรือว่า ไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็คือไม่มีอุบัติเหตุแล้วกันนะครับว่ารถพลิกคว่ำรถอะไรมีอุบัติเหตุไม่แค่ ห้าพัน โลจอดซ่อมอยู่หรือเปล่ามากกว่าขี่ไม่ใช่นะครับอันนี้รถเดิมๆรถใช้งานปกตินะครับลูกค้าขายมารถยังอยู่ในระยะรับประกันของศูนย์นะครับมี book service ให้มีคู่มือการใช้งานอยู่ที่เก๊ะหน้ารถครบหมดเลยนะครับพุกตรงนี้ไม่เคยขันเลยนะครับเพราะตรงนี้มันต้องใช้ขันเอานะนะครับตัวนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับ ใหม่ไหมไม่สินะฮะโอเค ฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนไม่มีรอยเลยนะครับใหม่มากสำหรับไมล์ ห้าพัน กิโลนะครับ โอเค มาฟังเรื่องราคากันดีกว่านะครับบอกมาแล้วหลายรุ่นคันนี้ผมบอกเลยแล้วกันนะครับขายเท่ากันแล้วกัน <laughs> ให้เท่ากันกับคันดำเลยนะครับแต่คันนี้ไมล์แค่ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับผมรถปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันสิบเก้า จดมีนา สิบเก้า นะครับถ้าไล่ตามปีจดทะเบียนก็แค่หนึ่งปีกับอีกอีกไม่กี่เดือนอีกเดือนนิดๆแล้วกันนะครับสำหรับ Mitsubishi ฝากไว้เลยแล้วกันนะครับไทรทันคันนี้นะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสน เออขายเท่ากันกับเทน่าเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้า ไอ้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เออลงไปเลยเจอรถไมล์น้อยสวยๆอย่างนี้นะครับก็นานๆมาทีผมก็เลยพามาแนะนำแล้วกันนะครับฝากไว้เลยนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ สี่ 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 นะครับเป็นเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี Line นะครับเป็น ไอ ดี Line เลยนะครับใช้คนบางคนค้นหาจากเขาเรียกว่าเป็นตัวลิงก์นะครับบางทีมันกดมาแล้วมันไม่เจอใช่ไหมครับผมแนะนำให้กด ให้ใส่เบอร์ผมใช้เบอร์โทรเป็น ไอ ดี Line นะครับค้นหาจาก ไอ ดี Line เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 หรือโทรมาคุยกันเลยง่ายแล้วก็เร็วด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับรถ ห้าพัน กิโลคันที่อยู่ด้านหลังมีรถอะไรสวยๆเข้ามาอีกเดี๋ยวผมพามาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ